ฟังสั้นๆรู้เรื่องกัญชา อยากจะปลูก อยากจะขาย อยากจะจำหน่ายทำยังไงผิดทำยังไงถูกฟังทางนี้นะครับ คนที่อยากจะปลูกกัญชานะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ปลูกเท่าไหร่ก็ได้ จะกี่ต้นก็ได้1ต้นก็ได้ หรือว่าหลายต้นก็ได้ สิ่งสำคัญคุณต้องจดแจ้งผ่านแอปปลูกกัญกันก่อน หน้าตาเป็นยังไงของแอป หน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ฮะ เขาบอกเริ่มใช้ได้ 9 มิถุนายน ซึ่งจะถึงขนาดนี้แล้ว ลองไปเปิดตั้งแต่เช้า ยังเปิดไม่ได้ ลงทะเบียนยังไม่ได้ ระบบยังไม่เสถียรนะครับ ขั้นตอน 3 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือเข้าไปในแอปปลูกกัญเห็นไหม ขวามือลงทะเบียน จดแจ้งตามวัตถุประสงค์ และก็รับเอกสารจดแจ้งเป็นอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการยืนยันสิทธิ์ของเรา จากนั้นคุณจะปลูกกัญชาเท่าไหร่ก็ได้ไม่ผิดแล้วนะ แต่สารสกัดยังผิดอยู่นะจ๊ะ สารสกัดที่มีปริมาณ THC มากกว่า 0.2% ผิดจ้ะ ไม่มีใบอย.ไม่มีใบรับรองแพทย์ หรือว่าไม่มีใบอนุญาต ตอนนี้ยังผิดนะ จำหน่ายไม่ได้นะจ๊ะ ส่วนคนที่สายเขียวสูบกัญชา สูบที่บ้านได้ แต่สูบในที่สาธารณะไม่ได้นะ สูบที่สาธารณะผิดกฎหมายนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 25,000 บาท ปาร์ตี้กัญชาก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะอ๋อลืมไป สูบขณะขับรถก็ไม่ได้นะครับ ผิดพรบการจราจรนะครับ เพราะทำให้เกิดการมึนเมานะ ส่วนใครที่เป็นสายทำกับข้าว แต่ว่าต้องใช้ใบกัญชา เน้นย้ำนะครับว่าใส่ในปริมาณที่น้อยเท่านั้น คุณใส่ในปริมาณที่เยอะมีอันตรายถึงร่างกายนะครับ เพราะว่าพิษภัยของกัญชาหงายตึงเลยฮะ ถ้าคุณบริโภคมากเกินไปนะ ส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับ เขาบอกว่าคนที่ กินพวกกัญชาเข้าไปเยอะๆเนี่ยมีปัญหานะครับ หัวใจควรจะเต้นเร็ว เกิดอาการมึนเมา คุมสติไม่ได้นะครับ สำหรับร้านค้าที่ต้องการจะเป็นร้านค้าที่ใช้กัญชาเป็นส่วนประกอบ คุณต้องมีการจดแจ้งนะครับ เป็นร้านค้าและที่สำคัญต้องมี ป้ายที่เขียนว่ามีส่วนประกอบของกัญชา และต้องใช้ปริมาณที่ควบคุมได้นะครับ ส่วนคนที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศ พกกัญชาไปไม่ได้นะจ๊ะ บางประเทศเขาไม่โอเคกับเรื่องของกัญชานะ มิฉะนั้นแล้ว เวลาเดินทางไปต่างประเทศอย่าเผลอใส่กัญชาลงไปในกระเป๋านะครับ